Teachers' Club คืออะไร Teachers' Club ชุมชนแลกเปลี่ยนประสบการณ์วิชาชีพครู พร้อมสิทธิพิเศษเหนือระดับสำหรับครูเท่านั้น 5 สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิก Teachers' Club 1. LEARN เติมเต็มความรู้และทักษะประยุกต์ใช้ได้จริงในวิชาชีพ ด้วย 50 คอร์สอบรมฟรีตลอดปีจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ dbook แพลตฟอร์มดิจิทัลต่อยอดการสอนยุค 4.0 และข่าวสารการศึกษาจากทั่วทุกมุมโลก 2. DEVELOP พัฒนาวิชาชีพให้ก้าวหน้าและเติบโตด้วยแพลตฟอร์มออนไลน์เลิร์นนิ่งเรียนซ้ำได้ตลอดอายุการใช้งาน Workshops and Camps ร่วมเข้ารับอบรมเชิงปฏิบัติการได้ตลอดทั้งปี Teachers Back to School Day ทริปทัศนศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในสถานที่จริง 3. Network ระบบห้องแชทที่เปิดกว้างเพื่อเครือข่ายครูได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันความรู้และความคิดเห็นร่วมกัน 4. Discounts คูปองส่วนลดและ e-คูปองในร้านค้าที่ร่วมโครงการ 5. Rewards บัตรสะสมแต้มเพื่อแลกรับของสมนาคุณและส่วนลดอีกมากมาย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอมมิวนิตี้เพื่อครูไทย พร้อมรับสิทธิประโยชน์สุด Exclusive สำหรับสมาชิก Teachers' Club เท่านั้น ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Teachers' Club TH หรือแอดไลน์มาได้ที่ @teachersclub Teachers' Club เพราะครูคือคนพิเศษ